ฉีดยาก็เลย ออกมาจากคลินิกก็เลยไปนั่งอยู่คลินิกกำลังสิให้คุยกับหมอ เขาว่าเขาไล่มาบอกว่าฉีดยาก็เลย ออกมาจากคลินิกก็เลยไปนั่งอยู่คลินิกกำลังสิให้คุยกับหมอ เขาว่าเขาไล่มาบอกว่าน้ำเขาเรียกกันแลนของน้ำ โอ้ยลูกต้นลูกใจกับบดีปานใด ก็ ลงคลิปไปหลายคลิปอยู่พี่ ตอบเพื่อนยังไม่หมดนะคะตอบเพื่อนยังไม่หมดเด็กอ้วนขออายสวัสดีพ่อใหญ่มาค่ะ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงไม่ไม่ครบไม่ครบชั่วโมงนะคะวันนี้มีธุระค่ะมีธุระ ก็เลยหายาเปลี่ยนหาหมอ เปลี่ยนให้ ก็ถามว่าเป็นไง น้องแต่ว่ายังตอบโมบ่ทันหมดเด้อจ้าเด้อขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัย อืมมื้อนี้ยาก ยากไปหลายทาง
ฮะ
หอดหกโมงแล้วก็บอกแล้วมีหยังกินล่ะพ่อ
มีลาบเป็ดของมึง
เออ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขกับ ทางว่าสิไปหายาให้ลูกนำพอดีเขาว่าไป เขาแกอันเจ้านายเขาพาไป มากๆเลยค่ะ ยุ่งมากๆนะคะ นี่คนนั้นก็โทรมาคนนี้ก็โทรมาเนี่ยวันนี้คงจะได้สักครึ่งชั่วโมงแหละ <laughs> คงจะไม่ได้เต็มชั่วโมง โอ้หนึ่งสองสาม อยู่ดีไหมฮะ จะเป็นจังบุญ เป็นจังบุญตัวไปท่าน งาน ไหว ตรุษจีนผ่านไปก่อน ทนไม่ไหวแล้วปวดทนไม่ไหว ปวดมาก พาไปฉีดยาแล้วหมอบอกว่า คันหอดมืออื่นนอกแท้ๆก็ปล่อยให้เป็นหลายมือผลนอกันนาสิพากันไปแต่ เห็นคนหลายๆปวดหัวมันสิเป็นแห้งกูเก่าตัว ก็เลย จำเป็นก็ต้องไปคลินิก ก็จะมันสิเศร้า บ่ถอนก็สิบ่แล้วดอกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ให้กำลังใจ อันลูกขอบคุณหลายๆเด้อถอนยานอยู่เจ้ ยานสิได้ถอนอยู่จ้ายานสิได้ถอนอยู่ เออ บัดนี้พี่ชุม ไม่เห็นเลยเหรอคะ เออพอพอจบไลฟ์ยายอ้วนถึงจะได้คอมเมนต์บางทีสวัสดีค่ะขอบคุณมากจ้าน้องแข หนาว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 จนถึงเดือนมีนาเลย มีนาเมษอันปิดท่องลูกนิมิตอยู่วัด วัดป้อม วิเชียรโชติการามนะคะ
ฮะ
หอดหกโมงแล้วก็บอกแล้วมีหยังกินล่ะพ่อ
มีลาบเป็ดของมึง
เออ พ่อก็เป็นแห้งคือกันส่วงหนึ่งดีที่ไปทัน <laughs> กันไปบ่ทันกันน็อกคือกันน่ะนะเส้นเลือดในสมองแตก คนเพื่อนๆทุกคนที่ ส่งกำลังใจมาให้เด้อเรื่องลูกสาวนะ เขาก็ได้ฉีดยาฉีดหยังเขาก็ไข้แน่แล้วแหละพี่น้องอืมเขาว่ามากๆเลยค่ะ ยุ่งมากๆนะคะ นี่คนนั้นก็โทรมาคนนี้ก็โทรมาเนี่ยต่อยนาฉีดมด นะ แก้มตอบมดบ่ได้นอนนอนบ่หลาย <laughs> นอนบ่อิ่มนอนบ่ได้มันเจ็บเขาเดียวกันแลนเขาก็เออของเจ้าของนำ เออของแม่สุดหนึ่งของลูกสามสุด พันอันสองพันสองความสุขปราศจากโรคภัย ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง คนเฮาสิมีหยังแต่แม่นทุกข์มากก็แล่นเข้าหาแต่พระ <laughs> ไปพบเพื่อน ยายอ้วนไปพบเพื่อนที่คลินิก เพื่อนก็ไปหาหมอด้วยก็เลยไปคุยกันเรื่องนี้แหละ อันพ่อใหญ่แล้วแล้วได้ยาแล้วได้หยังแล้วเรียบร้อยก็เลยพ่อใหญ่ไปตัดผมยายอ้วนก็ ไป ทำบุญขอพรไปทำบุญ อันปวดปวดไม่จะอันปวดปวดเดี๋ยวปวดเดี๋ยวหายเดี๋ยวปวดเดี๋ยวหายอยู่หันแหละอันนี้ปวดมาหลายมือเลยติดต่อกันมาสามมือแล้ว สามมือสี่ โอ้ จะกวนฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวฉันโทร ปวดนี่แขวบ่เศร้านี่อยากสิได้ถอนอยู่ดอก ตอบเพื่อนยังไม่หมดนะคะตอบเพื่อนยังไม่หมดยายอ้วนขออันปิดทองลูกนิมิตอยู่วัด วัดป้อม วิเชียรโชติการามนะคะไม่ได้นะคะ จะบอกให้พ่อใหญ่โทรอีกเครื่องหนึ่งก็รดน้ำต้นไม้อยู่น้ำพ่อใหญ่ก็เลยโทรนำว่ากลับแล้วว่าแล้วแล้วกลับแล้วยื่นทางอยู่ ก็เลยกลับเลยบ่ได้ไปศาลหลักเมือง สมุทรสาครอยู่ติดท่าน้ำว่าไป ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้าน นางก็ไม่อยากจะกลับอยากจะอยู่ตรงนู้นต่อยนาฉีดมด นะ แก้มตอบมดบ่ได้นอนนอนบ่หลาย <laughs> นอนบ่อิ่มนอนบ่ได้มันเจ็บเขาเดียวกันแลนเขาตับไตไส้พุงหมดแล้วเลย อืม อะไรบางกระเพาะบางไปหมดแล้วมั้ง ก็เลย ก็เลยเปลี่ยน ได้ รับแล้วก็หาย เดี๋ยวโทรกลับ มีแต่คนโทรมา ไม่เห็น อ๋อคอมเมนต์ทีหลังค่ะ โอ้ยจะมันวัดเพิ่นงามครับงามแน่ งามครับดีๆแล้วก็ ลูกนิมิตคือหลายแห่งแท้ขอบคุณหลายๆเด้อถอนยานอยู่เจ๊ ยานสิได้ถอนอยู่จ้ะยานสิได้ถอนอยู่ เออ บัดนี้ เขาไม่รู้ว่าเราไลฟ์อยู่ตอนนี้โทรมา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะปวดก็ปวด ปวดแขวเจ๊น้อยเอ้ยมื้อนี้ปวดแขวปวดแขว บ่ถอนก็สิบ่แล้วดอกเนี่ย ปวดซุมื้อซุมภามีนา นี่แหละช่วงนี้จะหนาว พอพอถึงเมษาก็จะคลายแล้ว พ่อมัน พ่อก็สู้ตายเรื่องงานลูกก็สู้ตาย ก็เลย วันเนี้ยปวดไม่หายเลยกินยาแก้ปวดก็ไม่หาย คงจะต้องถอนอย่างเดียวแล้วล่ะ ขอบคุณจ้าเจ๊หน่อยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี เมื่อนี้ยากหลายเมื่อนี้ยากหลายพี่น้อง หนาวค่ะหนาว ไลฟ์อยู่เลยไม่อยากรับของใคร ไลฟ์ กินปวดหัวทีไรก็กินปวดหัวทีไรก็กินสั่งยานี้สั่งไว้ประจำ ไม่เคยขาดยาไมเกรน กินมากก็ไม่รู้ข้างในผุพัง เห็นคนหลายๆปวดหัวมันสิเป็นแห้งกูเก่าตัว ก็เลย จำเป็นก็ต้องไปคลินิก ยังชั่วแล้วค่อยยังชั่วแล้ว นี่ก็อีกนี่เดือนกุมภาเดือนมีนาอีกเดือนหนึ่งอืม เออก็จะค่อยยังชั่วแล้วขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆลูกลูกสาวได้ฉีดยาแล้วเจ้านายพาไปฉีดยาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยค่อยยังชั่วเขาบอกถ้าไปไม่ทันพรุ่งนี้เนาะถ้าไม่ถอนหมดก็ ยังไงอยู่ มันก็ยังปวดเหมือนเดิม ต้องถอนแน่ๆเลยอ้วนเดี๋ยวรอให้ ก็ไม่ยอม ไอ้นั่นมาโอ้ย โอ้ย จะกวนฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวจะโทร เมื่อนี้ยากหลายเมื่อนี้ยากหลายพี่น้อง หนาวค่ะหนาวเอาใส่หมวกเขาที่เรา ตาตาเดินมานี่เอากระเป๋ามาให้หน่อยเผื่อเขาสั่งสั่งนมเขาอยู่เดี๋ยว เออสั่งนมไม่อยู่แม่ก็บอกลองเปลี่ยนยาดูเปลี่ยนหมอดู กินตัวนั้นมาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้ว ก็เลยหายาเปลี่ยนหาหมอ เปลี่ยนให้ ก็ถามว่าเป็นไง เขาไม่รู้ว่าเราไลฟ์อยู่ตอนนี้โทรมา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะปวดก็ปวด กุมภามีนา นี่แหละช่วงนี้จะหนาว พอพอถึงเมษาก็จะคลายแล้ว สวัสดีค่ะขอบคุณมากจ้าน้องแข หนาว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 จนถึงเดือนมีนาเลย มีนาเมษยังชั่วแล้วค่อยยังชั่วแล้ว นี่ก็อีกนี่เดือนกุมภาเดือนมีนาอีกเดือนหนึ่งอืมเออก็จะค่อยยังชั่วแล้ว